สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีในกลุ่มของชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินประกอบไปด้วยราศีอะไร ชาวธาตุดินประกอบไปด้วยราศีพฤษภนะคะ ราศีกันย์และชาวราศีมังกร วันนี้เรามาดูความรู้สึก random นะคะของชาวธาตุดินกันดีกว่าว่า คุณดูเปลี่ยนไป ฉันยังคงเป็นความสุขของคุณอยู่ไหม ชาวธาตุดินยังอยากรู้ว่าคู่ของคุณแฟนของคุณเนี่ยมองเห็นคุณเนี่ยเป็นความสุขของเขาหรือเปล่า โชคชะตาค่ะ หรือว่าความบังเอิญใด ๆ ที่นำพาคุณให้มาเจอคลิป random ของอาจารย์วาสนาคลิปนี้ นั่นหมายความว่าบางสิ่งบางอย่างอาจอยากให้คุณต้องการรู้คำตอบบางอย่างก็ได้ อาจจะได้ปลดล็อกความรู้สึกในคลิปนี้ก็ได้นะคะ ฟังไว้เป็นแนวทางค่ะ ไม่ได้นำวันเดือนปีเกิดมาคำนวณเนาะถือว่าเป็นภาพรวมมีโอกาสเกิดขึ้นกับคุณถึงบางเขาเรียกว่าเต็มคลิปหรือบางช่วงบางตอน และอาจจะไม่เกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะคะ แต่เชื่อว่าย่อมต้องมีอะไร ดึงดูดให้คุณมาเจอคลิปนี้อย่างแน่นอน ก่อนอื่นนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อโลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะ เรามาดูพลังงานของคุณดีกว่าเนาะว่าชาวธาตุดินนะคะ คุณมีพลังงานในด้านความรักตอนนี้ขนาดนี้เป็นอย่างไร ว้าว พลังงานของคุณนะคะ เต็มไปด้วยพลังงานของเขาเรียกว่า คือชาวธาตุดินมีพลังงานของความอ่อนไหวค่อนข้างสูง แล้วก็มีพลังงานของความกังวลใจ ความคิดมากนะคะ อารมณ์ที่สับสนอลหม่านในเรื่องของความรักในเวลานี้กับคู่ของคุณ คุณจึงรู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันเนี่ยยังเป็นความสุขของคนรักของฉันอยู่หรือเปล่า คุณกังวลบางครั้งคุณก็รู้สึกว่าชีวิตในแต่ละวันเนี่ย บางครั้งทำไมมันวนเวียนเรื่องของการทะเลาะหรือการน้อยใจบ่อยครั้งขึ้นทำไมเขาดูเหมือนกับไม่สนใจเราเลย ทั้งๆที่เราเนี่ย เอาจริงๆ ชาวธาตุดินบางดวงชะตาอาจจะพยายามเรียกร้องความสนใจด้วยรูปแบบความรู้สึกต่างๆ แต่เขาก็ยังเมินเฉย จึงเป็นที่มาของการอยากรู้ว่าเขาทำไมถึงดูเปลี่ยนไป แล้วฉันเนี่ยยังคงเป็นความสุขของเขาหรือเปล่า คุณอ่อนไหวนะคะ ชาวธาตุดินในเวลานี้อ่ะเราไปเช็คพลังงานของคู่ของคุณดีกว่า เพื่อให้เราได้เข้าใจว่าเขาคนนั้นอ่ะใช่คนในคลิปนี้ที่กำลังจะสาธยายและทำนายทายทักหรือเปล่านะคะ เรามาดูพลังงานความเป็นตัวตนของเขากันนะคะ ว่าคู่รักของคุณใช่หรือเปล่านะคะ พลังงานของความเป็นตัวตนของคุณน่ะนะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานของคู่รักของคุณนะคะ เขาคนนั้นหรือเธอคนนั้นที่เป็นคู่รักของคุณอาจจะอยู่ในกลุ่มของ พลังงานที่เป็นธาตุ เอาเป็นราศีเมถุน เขาอาจจะเกิดราศีเมถุน หรืออาจจะเกิดในราศีตุลนะคะ หรืออาจจะเกิดในราศีกุมหรือลัคนาตามสามราศีนี้นะคะ รวมถึงเขาจะมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับวันอาทิตย์ด้วย อาจจะเป็นวันเกิดหรือวันสำคัญใด ๆ ที่เกี่ยวกับเขาวันอาทิตย์นะคะ รวมถึงเขามีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกับเลขก็คือเลขหนึ่งเขาเรียกเลขศาสตร์แหละค่ะ คือเลขหนึ่งอาจจะเป็นวันที่1นะคะ วันที่ 11นะคะ เนี่ยเข้ามามีส่วนในดวงชะตาของเขาหรือเป็นคู่ที่มีประกบด้วยเลขหนึ่งเช่น 1121 นะคะ 12 3113 แบบนี้ 2112 แบบนี้เป็นต้นนะคะ มีพลังงานของเลขหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้อง และเขาและเธอคนนั้นอาจจะเป็นคนที่เกิดหรือว่าเกี่ยวพันกับเดือนมกราคม 2000ไม่ต้องพศ เดือนมกราคมด้วยนะ จริงๆแล้วเนี่ยเนาะเพราะว่า ถ้าเป็นนักษัตรเนี่ยถ้าคุณไม่รู้ว่าเขาเป็นราศีอะไร เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนนักษัตร ชวดนะคะ แล้วก็เป็นคนนักษัตรเกี่ยวกับ เขาเรียกเป็นนักษัตรชวด เป็นนักษัตรขาลหรือเถาะ ประมาณนี้ด้วยนะคะ มีความเกี่ยวพันกัน เขาคนนั้นใช่คู่ของคุณหรือเปล่าคะ ค่อยๆฟังไปนะคะ ว่าพลังงานของเขาที่รู้สึกต่อคุณเป็นแบบไหน ทีนี้เมื่อเรารู้ในเรื่องของพลังงานตัวตนของเราที่สับสน พลังงานคู่รักของคุณจริง ๆ แล้วอ่ะเป็นพลังงานของการพยายามปรับนะ ตอนนี้เหมือนเขาพยายามปรับเขาคิดในมุมของเขาว่าเขาปรับสุดตัวแล้วปรับทุกอย่างเลย พยายามจัดวาง พยายามวางแผน พยายามปรับ แต่ว่าคุณก็ยังไม่หายความรู้สึกของน้อยอกน้อยใจเนี่ย ตอนนี้มีมุมมองของความคิดต่าง คือตอนนี้คุณรู้สึกว่าเขาไม่สนใจ แต่ในขณะเดียวกัน คู่รักของคุณกลับรู้สึกว่าเขาทำเต็มที่แล้ว แต่คุณทำไมยังเป็นเหมือนเดิม เอาละ เราต้องมาดูนะคะ ทีนี้คนเราเมื่อดูพลังงานที่สื่อสารซึ่งกันและกันละ พลังงานของจิตใจละ เรื่องที่เราหลีกหนีไม่ได้เลยคือพลังงานของกาย ก็คือความสุขทางด้านกามารมณ์ ความสุขทางด้านเซ็กส์นะคะ เรามาดูว่าเขายังพึงพอใจกับเราอยู่หรือเปล่า คนเรานะคะ เวลาที่คงปฏิเสธไม่ได้ความเป็นคู่อ่ะ มันจะต้องมีเรื่องแบบนั้นนะคะ ถ้าโลกสวยมากๆ ไม่มีเรื่องแบบนั้นเลยก็แปลกอยู่นะคะ Marriage Wedding นะคะ Bella คือจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเป็นในเรื่องของความสุขทางกายนะคะ บอกเลยว่ามันไม่ได้มีปัญหานะคะ ต่อให้คุณสองคนเนี่ยมีความสัมพันธ์กันในค่ำคืนนั้นอะ ไม่ถี่ก็คือแบบว่านานๆครั้งมีความสัมพันธ์กันทีก็เป็นความสุขที่ดีเยี่ยมนะคะ หรือต่อให้มีความสัมพันธ์กันบ่อยครั้งก็เป็นความสุขที่มันเป็นสุดยอดปรารถนาของมนุษย์คือตัณหาราคะ คือเอาเป็นว่าโอเคมากๆนะคะ ไม่ว่าคุณไม่ว่าเขาโอเคมากๆ ต่อให้มีเรื่องของกามารมณ์น้อย เดือนนึงมีครั้งหนึ่งหรือปีนึงจะมีไม่กี่ครั้งอะไรก็ตาม แต่ทุกครั้งที่มีมันคือความสุขที่คุณทั้งคู่ต้องการ แต่ทีนี้เรามา เช็คพลังงานความรู้สึกของกันและกัน เราจะเปิดไพ่นะคะให้กับชาวธาตุดินทั้งหมด 12 ใบ เป็นความรู้สึกที่เขามีต่อเรานะ 12 ใบนะคะ 10 ใบคือเรื่องราว 2 ใบคือบทสรุปดวงว่าความรักของคุณจะไปต่อหรือเปล่า โอ้โห ก่อนอื่นนะคะ ใครที่เป็นผู้ติดตามใหม่ ผู้ติดตามเก่านะคะ อาจารย์ปรารถนาให้ทุกคนได้มีความสุขกับคลิปของอาจารย์เนาะ อยากให้อาจารย์ทำหัวข้ออะไรแจ้งไว้นะคะ ใครกดปุ่ม Super Thanks นะคะ หรือปุ่มขอบคุณอาจารย์ขอบคุณสำหรับความใจดีนะคะ ทาง YouTube เขาจะแบบว่าติ๊กเอาไว้ให้อาจารย์ได้เข้าไปขอบคุณคุณแบบเขาเรียกว่าเหมือนขึ้นว่าคุณพิเศษที่สุดเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูพลังงานของเขากันนะ พลังงานของเขาเป็นพลังงานของความสับสน และเขากำลังมี ความต้องการในเรื่องของดวงงานที่ชัดเจน เขาอยากประสบความสำเร็จในดวงงานเนาะ พลังของเขาเต็มไปด้วยสิ่งที่โอ๊ยเขาคิดแต่ในมุมของเขาเองในเวลานี้นะคะ นั่นหมายความว่าเขามองว่า ชีวิตคนเราอะ คือ จะมาโฟกัสเรื่องความรักอย่างเดียวไม่ได้ในเวลานี้นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเขามองว่าความสุขของชีวิตมันก็คือการมีเงิน การมีทอง การมีหน้าที่การงานที่ดี ความมั่นคงในการใช้ชีวิต มีอยากกินอะไรได้กิน อยากใช้อะไรได้ใช้ อยากซื้ออะไรได้ซื้อ แสดงว่าความรักของคุณอ่ะผ่านช่วงเวลาหนึ่งมาแล้ว ช่วงเวลานั้นอ่ะอาจจะเรียกว่าโปรก็ได้ อาจจะเรียกว่าเป็นช่วงเวลาของความสุขที่มันจีบสำเร็จแล้วอ่ะ เราเป็นเหมือนกันและกันเรียบร้อยไปละ มันก็เลยกลายเป็นว่า ก็น่าจะรู้นี่ว่าเขาทำอะไรอยู่ เขาก็ไม่ได้มีใครนี่ เพียงแต่ว่าเขากำลัง มองหาความสำเร็จในชีวิตแค่นั้นเอง ทีนี้ก่อนอื่นนะคะ เราต้องไป มาฟังเรื่องราวกันดีกว่านะคะ ชาวธาตุดินนะคะ คู่ของคุณแฟนของคุณเนี่ย ตอนนี้เขา ถ้าถามว่าเขา มองยังไง แล้วเขาก็ มองว่าคุณยังเป็นความสุขของเขาอยู่หรือเปล่า เขาอยากให้คุณเข้าใจเขาก่อนนะคะว่า เขาเนี่ยเต็มที่ในตอนนี้ เพราะตอนนี้ของเขาเนี่ยว้าวุ่นเรื่องของงานมากๆ จนแทบจะไม่มีกระจิตกระใจที่จะคิดเรื่องอื่นเลย เพราะว่ามันเหมือนกับว่างานเขาว่ามันมีประสบความปัญหาของความวุ่นวายใจ ความยุ่งยากนะคะ องค์กรหรือว่าที่เขาทำงานอยู่หรือว่าเขาเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยมันต้องสู้รบปรบมือมันต้อง พยายามพัฒนาตัวเองมันต้องทำผลงานหรืออะไรก็ตามหรือทำยอดอะไรก็ตามเขาต้องการความสำเร็จที่ทุกคนยอมรับและแม้กระทั่งตัวเขาเองก็ยอมรับและความสำเร็จนั้นมันต้องยั่งยืนด้วยเขาคิดการใหญ่ในเวลานี้เขาอยากพัฒนาตัวเองเขาตั้งเป้าหมายแล้วเขาอยากทำให้มันสำเร็จ เขารู้ว่าไม่มีใครสามารถช่วยเขาได้นะและเขาก็อยากรู้ว่าถ้าเขาทำเต็มที่แล้วอะ โชคต้องเข้าข้าง แล้วเขาก็มีความมั่นใจว่าสิ่งที่เขาคิดอยู่และลงมือทำในเวลาเนี้ย มันต้องประสบความสำเร็จหรือไปในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอนเพราะเขามองเรื่องดวงงานเป็นการวางแผนล่วงหน้าค่อนข้างยาวแล้วในเมื่อเขามีตังมีการงานที่มั่นคงหรือมีอะไรเขาพร้อมที่จะดูแลคนอื่นเขาก็อยากจะได้พวกอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถหรือว่าสิ่งของที่เขาปรารถนา เพื่อเป็นค่าสังคมที่ทำให้ทุกคนยอมรับอ่ะอันนี้เป็นเรื่องของความคิดซึ่งความคิดของคู่รักของคุณเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นความสัมพันธ์แบบชายรักชายหรือชายรักชายหญิงรักหญิงหรือชายหญิงนะคะนั่นหมายความว่าความสัมพันธ์นี้ แฟนของคุณเขามีมุมมองการงานพัฒนาตัวเองไปในทิศทางที่ดีอันนี้เราจะต้องยินดีกับเขาเนาะแต่ทีนี้ เมื่อเขาโฟกัสเรื่องนี้เป็นหลักแล้วความสำเร็จที่ยอดเยี่ยมเป็นหลัก สิ่งที่เขาโฟกัสมาครึ่งทางของชีวิตหรือว่าครึ่งเวลาในตอนนี้มันเป็นเรื่องของเขาทั้งหมด พอมันเป็นเรื่องของเขาทั้งหมดมันไม่แปลกที่คุณจะน้อยอกน้อยใจ เพราะคุณมองว่าเขาอะไปโฟกัสเรื่องอื่นเขาไปสนใจเรื่องเพื่อนมากกว่าไปสนใจเรื่องงานมากกว่าสนใจเรื่องตัวเองพอมีเวลาว่างเขาก็หมกอยู่กับสิ่งที่เขาชอบทำ และเขาก็แบบว่าคิดอยากจะทำนู่นทำนี่ซึ่งบางครั้งเขาไม่ได้ปรึกษาคุณ หรือปรึกษาไม่หมดก็ตามคุณรู้สึกว่าคุณเหมือนไม่มีค่าทั้งๆที่แต่ก่อนนั้นเขาให้ความสำคัญดูแล take care คุณค่อนข้างดีเอาอกเอาใจค่อนข้างดีแต่เวลาเนี้ยเหมือนเขายุ่งกับทำอะไรแต่พอเราบอกว่าทำไมคุณเป็นแบบนั้นแบบนี้หรือว่ามีการทะเลาะกันเกิดขึ้นเขาก็ลงมือทำแล้วก็ไม่เกินอาทิตย์เขาก็กลับไปเป็นเหมือนเดิม พอทะเลาะงอนหรือว่า มีปัญหากันทีเขาก็กลับมาดีประมาณไม่เกินอาทิตย์แล้วเขาก็กลับไปเป็นเหมือนเดิม เป็นตัวของเขาแต่เขาอ่ะก็จะมักจะมีเหตุผลว่าสิ่งที่เขาทำทุกอย่างเนี่ยเขารักคุณคนเดียว เขาปรารถนาคุณคนเดียวแล้วเขาก็ไม่ได้มองคนอื่นด้วยแล้วทำไมคุณจะต้องมีปัญหาแบบนี้คือมันเป็นปัญหาเรื้อรังแล้วก็ซ้ำซากถามว่ามีปัญหาใหญ่เกิดขึ้นในชีวิตไหมมันไม่ใช่นะแต่มันเป็นปัญหาของความการแบ่งเวลา ระยะทางบางอย่าง การแคนเซิลเวลาที่เรานัดกันหรือความไม่สนใจกันมันอยู่แค่เนี้ย แล้วมันก็วนเวียนเพราะมันเป็นเรื่องที่มันต้องเกิดขึ้นทุกวันอยู่แล้ว แล้วตัวคุณเองอะนะคะ ก็รู้สึกว่าไม่เริ่มไม่มีค่า เริ่มเหมือนถูกทิ้ง เริ่มเหมือนเป็นบุคคลที่อยู่นอกวงล้อมของตัวเขา และดูเหมือนเขาอะคิดถึงคุณเป็นคนสุดท้ายลำดับสุดท้าย แต่คุณก็เชื่อมั่นว่าเขาอะไม่มีใครหรอก แล้วคุณก็เชื่อมั่นว่าเขาทำทุกอย่าง แต่คุณอยากให้เขาแบ่งเวลาให้กับคุณแค่นั้นเอง ทีนี้ ถ้ามันเป็นแบบนี้ถามว่ามันหนักหนาสาหัสไหมมันไม่หนักหนาสาหัสนะ เพียงแต่ว่ามันอยู่กับการแบ่งเวลา และถ้าถามว่าคุณดูเปลี่ยนไป ฉันยังคงเป็นความสุขของคุณอยู่ไหม ตามที่อาจารย์มองเห็นตามตำแหน่งของการวางไพ่ก็มองว่าเซ็กมันก็ถึงนานๆมีครั้งหรือว่ามีบ่อยมันก็เป็นความสุขอันนี้ตัดทิ้งมันไม่น่ามีปัญหานะคะ มันมีปัญหาก็แค่ความไม่เข้าใจกันของคุณกับเขา และอาจจะมาจากการที่เขาอะโฟกัสเรื่องของเขามากเกินไปจน ลืมไปว่าคุณอยู่ข้างๆต้องหันมาบ้างนะคะไลน์ไปไม่ตอบไลน์ไปกว่าเป็นชาติแล้วกว่าจะตอบอย่างเงี้ยค่ะมันก็นอยอยู่แค่นี้นะคะมันก็วนเวียนอยู่แบบนี้ถามว่าแก้ได้ไหมมันแก้ไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เขาอะไปหมกมุ่นกับตัวเอง แล้วถามว่าเขาคิดจะทิ้งคุณไหมไม่นะ แล้วถามว่าคุณคือความสุขของเขาไหมใช่นะเพราะเวลางอนทีทะเลาะกันทีเขาก็ลงมือทำเพื่อเอาใจคุณทันทีนะ แต่ว่ามันก็แค่ช่วงเวลาหนึ่งเพราะเขาก็ต้องเป็นตัวของเขาอะแล้วตอนนี้มันจะมีเกณฑ์ว่าเขาจะติดเพื่อนด้วยนะคะแล้วก็จะมีเกณฑ์เดินทางไกลเกิดขึ้นไปเที่ยวกับเพื่อนไปอะไรกับเพื่อนโดยที่เขาบอกว่าคุณอย่าไปเลยมันมีแต่เพื่อนๆแล้วมันคนละกลุ่มคุณอาจจะไม่ชอบอะไรแบบนี้ทีนี้เรามาฟังบทสรุปของดวงกันดีกว่าว่าเฮ้ยแล้วมันจะไปในทิศทางไหนว่า ความรักของเรา ไพ่ใบนี้ค่ะบ่งบอกว่าต้องหาเวลาให้กัน เวลาให้กันเพื่อสร้างความเข้าใจที่มากขึ้นนะคะ ความรักก็ยังไปต่อในมุมมองของความสุขนะคะยังคงไปต่อนั่นหมายความว่าคุณอาจจะต้องหาเวลาที่อยู่ด้วยกันหากิจกรรมทำร่วมกันหรือว่าไปลงคอร์สฟิตเนสด้วยกันเพื่อให้เราได้มีอะไรทำร่วมกันไปออกกำลังกายด้วยกันคือมันจะต้องมีเรื่องหนึ่งเรื่องสองเรื่องค่ะที่เป็นตัวเชื่อมที่เราอ่ะมีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันหรือมีกิจกรรมทำร่วมกันที่มันเหมือนแบบว่าต้องทำสักเดือนละครั้งไปออกกำลังกายบ่อยๆหรือไปเดือนละ2ครั้งคือมันจะต้องมีจังหวะเวลาให้กับคุณและเขาเกิดขึ้นหรือว่าเราตกลงกันว่าทุกศุกร์เราจะต้องไปกินข้าวนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ยต้องมีกติกาเกิดขึ้นสักหนึ่งเรื่องสองเรื่องหรืออาจจะไม่บ่อยแต่ก็ขอให้มี มีเหตุการณ์ที่มันสร้างความสัมพันธ์เกิดขึ้น ความรักของคุณยังไปต่อ และคุณก็คือความสุขของเขาที่เขามองว่าณเวลานี้อยู่กับคุณมันมีความสุขเติมเต็มซึ่งกันและกันได้ เพียงแต่ว่าเขาไปโฟกัสตัวของเขาเองมากกว่า มากเกินไป จนทำให้คุณน้อยใจ ซึ่งคุณก็รู้ดีอยู่นะ คุณรู้ทุกอย่างนะว่า คุณกำลังเรียกร้องอยู่ อย่างที่อาจารย์บอกตั้งแต่ตำแหน่งแรกคือ เรียกร้องแอบแบบประชดประชันบ้าง หรือว่า อยากให้เขาหันมาสนใจ แต่สุดท้ายท้ายสุดคุณก็รู้แหละว่าความรักของคุณน่ะมันก็ต้องไปต่อแบบไหน เพียงแต่ว่ามันก็อยากให้ความสัมพันธ์มันชัดเจนขึ้นใช่ไหม มันก็ประมาณนี้เลยนะคะ ก็เชื่อว่ายังไปต่อนะ ยังเป็นความสุขของกันและกันเพียงแต่ว่าตอนนี้เขารู้สึกโฟกัสเรื่องของตัวเองมากเกินไป ในขณะที่คุณก็เลยรู้สึกน้อยใจ ก็ยังเป็นความรักที่ดีต่อกันนะคะ ทีนี้ใครแชร์คลิปนี้อาจารย์วาสนาปรารถนาให้ทั้งผู้แชร์ผู้ติดตามและผู้ติดตามใหม่ที่เกิดขึ้น มีความสุขแล้วก็สถานะความรักมีความเข้มแข็งแล้วเอาใจใส่ซึ่งกันและกันอย่างชัดเจนแบบหน้ามือเป็นหลังมือหลังจากนี้เป็นต้นไปแล้วกันเนาะอ่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ ใครอยากให้อาจารย์ทำคลิปอะไรฝาก ไว้ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลย วันนี้อาจารย์วาสนาลาไปก่อนสวัสดีค่ะ